สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่วิดีโอการสอนในหัวข้อการใช้ Rigging ในโปรแกรม MAYA ครับ และในวันนี้สิ่งที่ผมจะพาทุกคนได้ทำนั้นก็คือการใส่ข้อต่อเพื่อให้วัตถุมีการเคลื่อนไหวนะครับ โดยเราจะมาดูกันที่การสร้างข้อต่อนะครับ และการเคลื่อนไหวของข้อต่อ โดยผลลัพธ์นะครับก็จะออกมาเป็นวิดีโอแอนิเมชันที่ผมได้พรีวิวให้ดูในตอนนี้ จะสังเกตว่าตัวปลาวาฬนั้นจะมีการเคลื่อนไหวตรงที่หางนะครับ ซึ่งก็จะมีลักษณะขึ้นลงแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราไปดูวิธีการทำกันเลยครับ อันดับแรกนะครับเรามาดูวิธีการสร้างข้อต่อกันนะครับ ผมจะทำการกดปุ่มที่เลขสี่นะครับ เพื่อที่จะทำให้วัตถุเนี่ยมีความโปร่งใสขึ้น จากนั้นผมจะทำการเปลี่ยนเมนู Setup ตรงนี้โดยให้เป็น Rigging นะครับ และเราก็จะสังเกตได้ว่าจะเห็นเมนูที่เปลี่ยนไปในตรงด้านบนนี้นะครับ มาที่เมนู Rigging นะครับ และทำการเลือกที่ Create Joint และผมก็จะทำการใส่ข้อต่อนะครับ โดยผมจะใช้เทคนิคส่วนตัวของผมก็คือจะเลื่อนไปมุมด้านบนนะครับ และเริ่มทำการใส่ข้อต่อตั้งแต่หัว ลงมานะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการเลื่อนดูมุมอื่นๆนะครับ เพื่อตรวจสอบว่าข้อต่อของเรานั้นได้ใส่ในรูปแบบที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับต่อไปนะครับ ผมก็จะทำการคลิกและเลือกที่ข้อต่อเป็นอันดับแรกนะครับ และจากนั้นนะครับ ผมก็จะคลิกที่ตัววัตถุก็คือตัวปลาวาฬของผมนั่นเอง ซึ่ง อาจจะดูไม่ค่อยเหมือนปลาวาฬเท่าไหร่นะครับ <laughs> จากนั้นนะครับ เราก็จะทำการไปเลือกที่เมนู Select นะครับ ที่อยู่ด้านบน และเราจะมาเลือกที่ Hershey นะครับ ลำดับต่อไปนะครับ เราก็จะทำการไปเลือกที่เมนู Skin นะครับ แล้วก็ไปที่ Blind Skin จากนั้นจะมี Pop up เด้งขึ้นมานะครับ ในหัวข้อแรกเนี่ย Blind Skin Tool ให้เราเลือกที่ Selected Joints นะครับ แล้วจากนั้นก็ทำการ Apply and Close ไปเลยครับ ก็จะมาในลักษณะนี้นะครับ วิธีสังเกตที่ว่าข้อต่อของเราเนี่ยพร้อมใช้งานนะครับ ให้คลิกที่อื่นแล้วจะสังเกตว่าที่ข้อต่อของเราเนี่ยจะเป็นสีรุ้งแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับเราก็จะทำการเลือกตรงข้อต่อที่เราต้องการให้เคลื่อนไหวนะครับ โดยกดที่คีย์ตัว E นะครับ และทำการเลื่อนขึ้นเลยครับ เมื่อเลื่อนได้ในตำแหน่งที่ต้องการแล้วนะครับ ผมก็จะมาที่ไทม์ไลน์ด้านล่างนะครับ ก็จะเห็นเป็นวินาทีอยู่ ผมก็จะทำการคลิกที่ไทม์ไลน์ตรงเวลาที่ต้องการนะครับ แล้วทำการกดตัว S เพื่อเป็นการ mark ไว้นะครับว่าพอมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยจะมีการเคลื่อนไหวในแบบไหนนะครับในกรณีที่เรากด mark ผิดพลาดนะครับ ให้เราคลิกตรงจุดขีดแถบแดงๆตรงไทม์ไลน์ที่เรา mark ไว้นะครับ จากนั้นทำการคลิกขวาครับ แล้วก็ทำการ delete ได้เลยครับ แล้วเราก็จะสามารถทำการ mark ได้เรื่อยๆตามที่เราต้องการเลยครับเมื่อทำการ mark เสร็จสิ้นแล้วครับ เราก็จะสามารถนำเมาส์นะครับมาคลิกตรงไทม์ไลน์นะครับ เพื่อเลื่อนดูได้นะครับว่าลักษณะการเคลื่อนไหวเนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบแบบไหนนะครับอของผมก็จะออกมาในรูปแบบนี้แบบนี้นะครับ เราสามารถกดดู preview แอนิเมชันได้นะครับ โดยกดปุ่มเล่นตรงทางมุมขวาล่างนะครับและผมก็จะกดคีย์ตรงเลขห้านะครับ เพื่อที่จะให้เห็นวัตถุกลับมาอีกครั้งนะครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการที่จะมาสร้างข้อต่อและการเคลื่อนไหวของข้อต่อในโปรแกรม MAYA นะครับ และผลลัพธ์ก็จะได้อย่างที่เห็นนะครับ วัตถุก็จะมีการเคลื่อนไหวในลักษณะแบบที่เราได้ทำการมาร์กไว้แบบนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ